สวัสดีค่ะเด็กๆเกรดทู คลิปที่แล้วนะคะ teacher เปิ้ลสอนให้ถึง บรรทัดที่ 1 ใช่ไหมคะ วันนี้เลยต่อเพิ่มนะคะ แต่ก่อนอื่นเราต้องทบทวนกันก่อนค่ะ หน้า 2 หูกระต่ายหน้าโดนะคะโด เรมีฟาโซนะคะ เราจะกดที่ C3 นะคะ โดเรมีฟาโซเพลง Quiet Quiet teacher ขึ้นให้หน้าจอนะคะโซนมีนะคะ โซนนิ้วก้อยนะคะโซนมี โซนมีใช่ไหมคะโอเคพร้อมนะคะ teacher ทบทวนให้นะคะโซนมี โซนมี ฟามีฟาโซนมี2 3 4โซนมี โซนมี ฟามีฟาโซนโด2 3 4คราวนี้เราถึงตรง คำว่าโดใช่ไหมคะโซนมีโซนมีฟามีฟาโซนมีโซนมีโซนมีฟามีฟาโซนโด ต่อไปนะคะนักเรียนดูโน้ตตามนะคะต่อไปเป็นตัวดำ เลเลใช่ไหมคะเลเลก็คือนิ้วชี้เล เลนะคะเล เล ฟา ฟา แล้วก็ขึ้นเป็นฟาแล้วเล เล ฟา ฟา ห้องบรรทัดที่2ห้องที่2นะคะ เป็นตัวดำเล เลฟาฟา ห้องที่3มีฟาแล้วก็ซอน2จังหวะนะคะตัวขาวเอา3ห้องก่อนนะคะ เล เล ฟาฟา มีฟาซอน teacher จะขอแค่นี้ค่ะ เล เลฟาฟา มีฟาซอนโอเค เพราะฉะนั้นเราจะได้1บรรทัดกับอีก3ห้องนะคะ1บรรทัดและต่อบรรทัดที่2อีก3ห้องนะคะเพราะฉะนั้น teacher เปิ้ลขอทบทวนให้คล่องก่อนค่ะ เอาบรรทัดที่2 3ห้อง เล เลฟาฟามีฟาซอนนะคะ เล เลฟาฟา มีฟาซอนเอาตั้งแต่ต้นเลยค่ะ ซอนมี ซอนมี ฟามีฟาซอนมี2 3 4ซอนมี ซอ ลมี ฟามีฟาโซลโด 2 3 4 เรเรฟาฟามีฟาโซล teacher ขอแค่ตรงนี้ค่ะ1บรรทัดกับอีก3ห้องค่ะ ทบทวนให้คล่องเลยนะคะ เริ่มตั้งแต่บรรทัดที่1เลยค่ะ ซอลมี ซอลมี ฟามีฟาโซลมี2 3ค่ะเด็กๆเกรด two ขอทบทวนเมื่อกี้ถึง ฟามีฟาซอลมีต่อไป เอาใหม่นะคะซอลมีซอลมีฟามีฟาโซลมี ซอลมี ซอลมีฟามีฟาโซลโด เรเรฟาฟามีฟาโซลนะคะ ก็ถึงตรงนี้นะคะ แล้วคราวนี้ teacher จะลองใส่คอร์ดเข้าไป ซอลมีซอลมี ฟามีฟาโซลมี ได้ซอลมี ซอลมี ฟามีฟาโซลโด เรเรฟาฟามีฟา ค่ะเด็กๆเกรด two นะคะ ถึงตรงทบทวนนะคะ Quiet Quiet ต่อนะคะ ซอลมีซอลมี ฟามีฟาโซลมี ซอลมี ซอลมี ฟามีฟาโซลโด ไปเรเรฟาฟามีฟาโซลนะคะ ถึงตรงนี้นะคะ teacher ขอให้ทบทวนถึงตรงนี้นะคะ1บรรทัดอีก3ห้องค่ะ Again one more time one two three go ซอลมีซอลมีฟามีฟาโซลมี ซอลมีซอลมีฟามีฟาโซลโด เรเรฟาฟามีฟาโซล ถึงตรงนี้แล้วนะคะ แล้วก็เล่นทวนกลับอีกรอบหนึ่ง ลองใหม่นะคะ ซอลมีซอลมีฟามีฟาโซลมี2 3 4 ซอนมี ซอนมีฟามีฟาซอนโด สองสามสี่เรเรฟาฟามีฟาซอนกับต้นซอนมี ซอนมี ขอแค่1บรรทัดกับอีก3ห้องนะคะ ให้นักเรียนไปทบทวนให้คล่องเลยนะคะสำหรับเกรด 2 เพลง Quiet Quiet ที่เชื่อเปิ้ลขออีกหนึ่งรอบค่ะ ซอนมีดูมือขวาเมโลดี้นะคะ มือซ้าย teacher จะกดจังหวะให้กดคอร์ดนะคะ แล้วคลิปหน้าเราค่อยมาเรียนการกดคอร์ดค่ะนักเรียนดูมือขวาเมโลดี้นะคะ ซอนมี ซอนมี ฟามีฟาซอนมีสองสามสี่ซอนมี ซอนมีฟามีฟาซอนโดสองสามสี่เรเรฟาฟามีฟาซอน แค่นี้นะคะ ฝากให้เรียนเกรด 2 ไปทบทวนให้คล่องด้วยนะคะ เพลง Quiet Quiet 1บรรทัดกับอีก3ห้องค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย